เอายิจ๊เมีคำามเสร็จตเบกยได้ตัดมระจุเราจตร้องอะเรื่องบวกสองได้สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่

คนนั oon, ordinary, ่งอยู่เทียงหน้าเห็นเจ้าจูงข้อยมาเป็นยังจึงบเว่ดดีแดงไดดีแดงไดดแดงแดแดงแดแดมือว่านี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 เจ้านั่งอยู่เทียงหน้าคอยจูงข้วยมาเลยบอดดงไดดีแดไดแดไดแดข้ยของเจ้า ของเจ้าคุ้ยของเจ้ากระจังว่า <m> คุ้ยของเจ้าคุ้ยของเจ้ามีอยู่จักขาตัวที่เจ้าจูงมาเป็นคุ้ยผู้หรือคุ้ยแม่เลยดีแด่เลยดีแด่เลยดีแด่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 คุ้ยของคอยคุ้ยของคอยคุ้ยของคอยกระจังว่าคุ้ยของคอยมีอยู่สีขาคุ้ยของคอยแล้วมีอยู่สีขาตัวที่คอยจูงมามันนนั่เป็นคุ้ยแม่เอ้ยเลยดีแด่ เจคั่วของเจ้ากะจังว่าคั่ยของเจ้าคั่ยของเจ้านอนอยู่ในตมถ้าเอามือไปง้มสี่หินอย่างมันแดงเด็ดเด็ดเป็ดเด็ดเด็ดเด็ดดคั้วของค่อยคั่วของค่อยกะจังว่าคั่วของข่อยคั้วของค่อยกะจังว่าคั่วของคอยและนอนอยู่ในตมคั้วของค่อยและนอนอยู่ในตมบัดเอามือไปงมทางสีแก เมื know, ่ออื่นหากินได้สบายอันพ oh, nice ับขอบพับชี้อย่างแน่นอนเลยขับเวียกเลยขับเวียกะอาบน้ำกินข้าวอาบกินข้าวแซ่บ้านตูนกว่อาหมอนี้สูมยบ้านอยู่อ่ะฮะมุยบ้านนี่ไอมวยบอลกินข้าวไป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  สูบพายนี่ปีมือที่หนึ่งเลยเดี๋ยวจะน่า S า P <c oughs>